อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่บิ๊กแมตช์คืนนี้ เรอัลมาดริดปะทะลิเวอร์พูล วิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศเลกแรก คู่ระหว่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดปะทะหงส์แดงลิเวอร์พูล โดยคู่นี้จะแข่งขันกันที่สนามเอสตาดิโออัลเฟรโด ดิสเตฟานโน เวลาตีสองตามเวลาประเทศไทย ผลงานการพบกันล่าสุดระหว่างทั้งสองทีม เรอัลมาดริดเป็นฝ่ายเอาชนะได้สามนัด และลิเวอร์พูลชนะได้สองนัด ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เรอัลมาดริดชนะได้ห้านัดรวด ส่วนลิเวอร์พูลชนะสามนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้หนึ่งนัด ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการของทั้งสองทีม เรอัลมาดริดชนะได้สี่นัดเสมอหนึ่งนัด ส่วนลิเวอร์พูลนั้นชนะสามนัดและแพ้สองนัดครับ สภาพความพร้อมล่าสุดก่อนเกม ทางด้านของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดทีมดังจากศึกลาลิกาสเปนนั้น พวกเขาไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเพิ่มเติม จากเกมที่พวกเขาเอาชนะเออิบาสองประตูต่อศูนย์ นอกจากนักเตะหน้าเดิมที่ได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้ อย่างดานี่กาบาคาล เอเดนอาซา และเฟเดริโกบอลเบเด ส่วนการจัดทัพนั้น พวกเขาก็คงจะเลือกส่งแกนหลักจากเกมชนะสี่นัดติดต่อกันลงสนาม ในระบบ สี่ สาม สาม โดยซีดานนั้นจะวางให้คาริมเบนเซม่ายืนเป็นกองหน้าตัวเป้า ขนาบข้างมาด้วยมาโกอาเซนซิโอ และวินิซิอุสจูเนียร์ ส่วนแดนกลางจะมีสามจอมเก๋า อย่างโทนี่โคส คาเซมิโล และลูก้าโมดริชประสานงานร่วมกัน โดยคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเรอัลมาดริดมีดังนี้ เรอัลมาดริดจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเตโบกูตัว กองหลังลูคัสบาสเกต ลาฟาเอลวาราน นาโช แฟกรองเมนดี้ กองกลางโทนี่โคส คาเซมิโล ลูก้าโมดริช ส่วนสามกองหน้าจะเป็นมาโกอาเซนซิโอ คาริมเบนเซม่า และวินิซิอุสจูเนียร์ ความพร้อมล่าสุดก่อนเกมของลิเวอร์พูล หงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นเรียกได้ว่ากำลังกลับมาอยู่ในช่วงเข้าฝักเช่นเดียวกัน ทั้งที่นักเตะกองหลังตัวหลักยังคงไม่สามารถกลับมาลงสนามได้ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์จิลฟานไดค์ โจโกเมส และโจเอลมาติป รวมไปถึงจอร์แดนแฮนเดอร์สัน กองกลางกัปตันทีมที่ได้รับบาดเจ็บและต้องพักยาว ขณะที่ในด้านของการจัดทัพในนัดนี้ คาดว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นจะยึดนักเตะในเซตเดิม จากเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มอาร์เซนอลไปสามประตูต่อศูนย์เป็นหลัก นำมาโดยสองเซนเตอร์แบ็กอย่างนาธาเนียลฟิลิปกับโอซานคาบัก ขณะที่ติอาโกอัลกานตาลา ฟาบินโยและจอร์จินิโย วานาดุม จะยืนเป็นสามประสานในแดนกลางคอยคุมเกม โดยจะมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ดิเอโกโชตา และซาดิโอมาเน่ คอยเป็นสามประสานในแนวรุกในนัดนี้ โดยคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลมีดังนี้ ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์ กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ นาธาเนียลฟิลิป โอซานคาบัก แอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางเตียโกอัลกานตาลา ฟาบินโย จอร์จินิโย ไวนาดุม สามประสานในแดนหน้าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ดิเอโกโชตา และซาดิโอมาเน่ บทวิเคราะห์ในเกมนี้ เรียกได้ว่าในนัดนี้ทั้งสองทีมกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นกันทั้งคู่ จึงน่าจะได้เห็นเกมคุณภาพ แต่เกมรับของลิเวอร์พูลนั้นก็ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ดี ที่ผ่านมาพวกเขาอาจจะเหนียวแน่นขึ้นมาบ้าง แต่ก็เป็นเพราะว่าพวกเขาเจอกับคู่แข่งที่ไม่แข็งแกร่งมากเท่าไหร่นัก จะมีก็เพียงแค่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ดูดีหน่อย แต่ทว่าไอ้ปืนใหญ่นั้นก็เหมือนเล่นกันผิดฟอร์มไปเองเชื่อว่าเกมนี้ที่พวกเขาจะต้องมาเจอกับเรอัลมาดริดที่มีมาตรฐานค่อนข้างสูง โดยเฉพาะนักเตะในแนวรุกของชุดขาว ซึ่งเรียกได้ว่าเด็ดขาดทุกตัว จึงมีความเป็นไปได้ไม่น้อยที่แนวรับของหงส์แดงนั้น อาจจะก่อความผิดพลาดขึ้นมาอีก ถึงแม้ว่าทีมผู้มาเยือน ขึ้นชื่อว่ามักจะเค้นฟอร์มเก่งได้ในเกมยุโรป แต่ต้องไม่ลืมว่าเรอัลมาดริดเองก็ถูกโฉลกกับถ้วยใบนี้เช่นกัน ประกอบกับผลงานเมื่อเจอกันเมื่อไหร่ ลิเวอร์พูลมักจะเป็นฝ่ายพลาดท่า โดยพวกเขาแพ้ถึง สี่ เกมจาก หก นัดที่เคยพบกัน ดังนั้นในนัดนี้มีความเป็นไปได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะต้องถูกราชันชุดขาวเจ้าบ้านยิงประตูได้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าคู่เซนเตอร์แบ็กคู่นี้ของลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถเก็บคลีนชีทมาได้หลายนัด แต่ในนัดนี้ต้องมาเจอกับเกมรุกระดับโลกของทีมราชันชุดขาว คาดว่าหงส์แดงจะต้องเสียประตูสักลูกหรือสองลูกเช่นกัน แต่ทว่าเกมรุกของลิเวอร์พูลนั้นก็เรียกได้ว่ากำลังกลับมาอยู่ในช่วงคืนฟอร์ม โดยเฉพาะในนัดล่าสุดลิเวอร์พูลเองก็สามารถยิงได้ถึง สาม ประตู โดยเป็น สอง ประตูจากดิเอโกโชตาและอีกหนึ่งประตูจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ จึงคาดว่าในเกมนี้ทางลิเวอร์พูลเองก็มีโอกาสที่จะบุกไปทำประตูในเกมเยือนเช่นกัน โดยคาดการผลการแข่งขันในนัดนี้ คาดว่าลิเวอร์พูลนั้นจะบุกไปพ่ายแพ้เรอัลมาดริด แต่ก็สามารถยิงประตูนอกบ้านได้หนึ่งประตู จึงคาดว่าเรอัลมาดริดนั้นจะเฉือนเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ซีดานยังไม่ขอเสี่ยงใส่ชื่ออาซาดวลหงส์แต่ก็ได้เฟเด้คืนทัพ ซีเนดีซีดานเทรนเนอร์ของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดไม่ต้องการที่จะเสี่ยงใช้งานเอเดนอาซากองกลางตัวรุกที่เพิ่งจะกลับมาซ้อม จึงไม่ได้มีการใส่ชื่ออาซาอยู่ในทีมชุดที่จะเจอกับลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้ ก่อนหน้านี้เอเดนอาซาสามารถลงซ้อมได้แล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา และจะถูกประเมินว่าเจ้าตัวจะมีชื่ออยู่ในเกมที่จะเจอกับลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ แต่จากการซ้อมในวันจันทร์ ผลปรากฏว่าซีดานนั้นตัดสินใจไม่ใส่ชื่อมิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมรายนี้อยู่ในทีม เพราะว่ามันเร็วเกินไปที่จะเสี่ยงใช้งาน และไม่ต้องการที่จะให้เกิดปัญหาอาการบาดเจ็บในระยะยาวตามมาด้วย อย่างไรก็ตามข่าวดีของเซนดีซีดานและทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก็คือการกลับมาคืนทีมของเฟเดวาเวเดกองกลางชาวอุรุกวัยที่หายเจ็บกลับมาเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ทำให้ทีมมีตัวเลือกในแดนกลางเพิ่มมากขึ้น โดยนักเตะตัวหลักคนอื่นๆต่างก็อยู่กันพร้อมหน้า ไม่ว่าจะเป็นคาริมเบนเซม่า มาโกอาเซนซิโอ ลูก้าโมดริช โทนี่โคส กาเซมิโล สำหรับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดแรก ที่เรอัลมาดริดนั้นจะเปิดสนามเอสตาดิโออัลเฟรโด ดิสเตฟานโน รับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้ นาธาเนียลฟิลิปลั่นลิเวอร์พูลไม่กลัวชุดขาว ขอทำเต็มที่เหมือนกับทุกเกม นาธาเนียลฟิลิปกองหลังฟอร์มดีของลิเวอร์พูลประกาศว่าอยากจะทดสอบตัวเองด้วยการหยุดแนวรุกของเรอัลมาดริดคู่ต่อกรในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศในค่ำคืนนี้ และมองว่านี่ก็เป็นเพียงแค่เกมอีกนัด ที่เขาจะต้องพยายามรีดฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดออกมา หงส์แดงนั้นเดินทางไปที่ประเทศสเปน เพื่อลงสนามพบกับทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเพื่อลงแข่งขันเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดแรกในค่ำคืนนี้ ก่อนที่จะกลับมาเตะกันที่สนามแอนฟิลด์อีกครั้งในวันพุธหน้า โดยนาธาเนียลฟิลิปเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบสี่ ปี เพิ่งจะได้ประเดิมสนามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรก ในนัดที่ลิเวอร์พูลพบกับอาร์เบไลป์ซิกในรอบก่อนหน้านี้ ซึ่งเขาก็ตั้งใจทำผลงานช่วยทีมให้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้อย่างเต็มที่ โดยฟิลิปได้เปิดเผยว่า แน่นอนว่ามาดริดนั้นเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ และมันแสดงให้เห็นว่าพวกเขาประสบความสำเร็จอะไรมาบ้าง และพวกเขาได้ถ้วยรางวัลอะไรมา และพวกเขายังคงอยู่ในระดับไหนมานานหลายปี รวมถึงนักเตะที่ลงสนามให้กับพวกเขาเป็นอย่างไรอีกด้วย แต่เมื่อคุณต้องมาเจอกับพวกเขาในฐานะของคู่แข่ง คุณไม่ได้มองเรื่องอะไรพวกนี้หรอกนะ ในเวลาเดียวกันลิเวอร์พูลเองก็อยู่ในระดับเดียวกันในแง่ของสิ่งที่พวกเขาประสบความสำเร็จในฐานะสโมสร ดังนั้นคุณกำลังจะลงเล่นในเกมที่คุณจะต้องปฏิบัติเหมือนกับว่า มันเป็นเพียงแค่เกมอีกนัดหนึ่งที่คุณจะต้องเล่นให้ดี มันชัดเจนนะว่าคุณกำลังจะต้องดวลกับนักเตะระดับท็อป นักเตะที่เก่งขึ้น แต่ตามความเห็นของผมแล้ว เราก็ต้องทำเหมือนว่าพวกเราเจอคู่แข่งที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยเผชิญหน้ามาอยู่แล้ว ดังนั้นคุณจะต้องเล่นให้ดีที่สุด ซึ่งเกมนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างออกไปหรอกนะ นาธาเนียลฟิลิปเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบสี่ ปีของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้ ที่ลิเวอร์พูลของเราจะต้องออกไปเยือนเรอัลมาดริดนั้น ลิเวอร์พูลของเราจะสามารถเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้หรือเปล่า และคุณคิดว่าเกมนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ